อรุณสวัสดิ์วันนี้จะมีอะไรดีอ๋อ มีฟาง ให้กับน้องวัวนะสิจะอะไรเสียอีกล่ะ จะไม่ให้ได้ไงนะจ๊ะดูท้องฟ้าสิ มืดขนาดนี้ เดี๋ยวน้องวัวก็เป็นหวัดกันพอดีเซฟน้องวัวไว้ก่อน ดีใจละสิหรือกินไม่พอจะกินก้อนใหญ่จ๊ะ แม่ก้องแก๊งสี อ่ะไปดูตัวอื่นกันบ้าง นี่สีทอกและน้องพิงกี้ พิงกี้ กินฟางนะลูก ไม่ต้องไปกินคุณนายแหวนเพชรแล้วก็ ฟ้าประทานพรของพี่ล่ะ นี่ กินสักเกลี้ยงเลยพี่ต้องเพาะพันธุ์ใหม่ละไม่เป็นไร ถ้า กินไปหนึ่งต้นพี่จะปลูกสักสิบต้นเลยฮึ่มฮึ่ม ดูนะคะ ผลิตผลของฟางเราก็จะได้ต้นข้าวจะต้นข้าว เอ๊ะทำไมท่อนี้ไม่มีวัวมากินนะ มีอะไร อ้าวจ๊ะเอ แม่ไก่ฟักอยู่นี่เองพี่ศักดิ์ก็เลยไม่ได้ให้ วัวกินในท่อนี้ กองแกงสีกับสี กับสีสุวรรณก็เลยต้องกินในคอกนู่นไปเลย อ้าวเรามาดู น้องวัวตัวต่อไปกันดีกว่า นี่ค่ะ ตัวต่อไปก็คือกระดิ่งสี เพราะนางใส่กระดิ่งแล้วก้องแกงก้องแกงก้องแกง เนี่ย เป็นไงล่ะอร่อยไหม อย่ามากวนพี่นะไม่ต้องมาจ้องขนาดนั้นเขาสวยเชียวพี่ละกลัวกลัวจริงๆอ้าวมาดูสองตัวถัดมา ก็คือสีปานตัวสีน้ำตาลนี่แล้วก็สีนิลตัวสีดำจ้ะ สีนิลเนี่ยเป็นลูกของสีทอกและก็เป็นพี่ของพิงกี้สีจ้ะ อ่ะ กินดีๆล่ะอย่าทะเลาะกันนะจ๊ะ โตมาด้วยกันสีนิลกับสีปานเนี่ย อืม เดี๋ยว ดูปริมาณขี้วัวก่อนโอ้โห เพียบละเดี๋ยวพี่ต้องขอตัวไป จัดการขี้วัวก่อนอ่ะ น้องไก่จัดการไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวที่เหลือพี่จัดการเอง คงต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วล่ะค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบายจ้า แล้วค่อยพบกันใหม่สวัสดีจ้า